안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับนะครับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK K-pop สำหรับในคลิปนี้นะครับเรามาอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนึ่งใน BABYMONSTER กับรายการ Knowing Bros นั่นเองนะครับนั่นก็คือชิกิต้ามักเน่น้อยแห่ง BABYMONSTER นะครับที่ในตอนนี้เนี่ยทำทึ่งทั้งรายการทำอึ้งทั้งในไทยในเกาแล้วก็ทั้งต่างประเทศฝั่งอินเตอร์เองกับการโชว์ skill นะครับเทควันโดนั่นเอง เห็นแบบนี้อายุแค่นี้นะครับแต่ว่าชิกิต้าเขาเนี่ยระดับสายดำกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนไม่ธรรมดาฝึกมาตั้งแต่เด็กชิกิต้าเนี่ยเคยเล่าไว้นะครับเขียนเป็นข้อความเลยบอกว่าอยากจะเรียนตามพี่เพราะว่าเห็นพี่ทำแล้วแบบดูสนุกดีดูเท่มากด้วยนะครับก็เลยขอคุณพ่อเล่นจนสุดท้ายนี้ก็ทำการตกลงกันไว้ว่าถ้าหากอนุญาตให้เล่นจะต้องฝึกจนได้สายดำห้ามทิ้งกลางคันเด็ดขาดชิกิต้าเนี่ยก็ตกลงนะครับและสุดท้ายเนี่ยก็ได้สายดำมาจนได้นั่นหมายถึงว่าชิกิต้าเนี่ยเก่งมากๆเลยนะครับสายดำไม่ได้มาง่ายๆนะจ๊ะทุกคนและชิกิต้านั้นก็ได้นำเอา skill นี้นะครับมาใช้แบบ adapt กับการเต้นด้วยแหละเพราะว่ามันก็คือการใช้ร่างกายนะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็ได้มาโชว์ในรายการ Knowing Bros นะครับ Knowing Brother นี้เตะแบบสี่ level นะครับสี่ระดับกันไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ มีแบบว่าเตะหันหลังด้วย step สุดท้ายเนี่ยคือเตะสูงนะครับจนพิธีกรรายการเนี่ยต้องมาต่อตัวกันสองคนสูงกว่าชิกิต้าขึ้นไปอีกแต่น้องก็ยังเตะไม้กระดานนั้นถึงแล้วก็หักแตกกระจุยกระจายพิธีกรอึ้ง member อึ้งคนดูอึ้งและก็ชมว่าน้องแคนนี่นะครับหรือว่าเจ๊แคนของเราเนี่ยเก่งสุดขาโหดประจำวงแอนตี้เนี่ยอย่ามาย้ำเลยเพราะว่าเจ๊แคนเขาโหดมากเตะได้หมดไม่สนว่าสูงระดับไหนกันเลยทีเดียวและก็มีนะครับที่บอกว่าเป็นเด็กที่มากความสามารถตอนนี้เป็นทั้งศิลปินไอดอลเป็นนักร้องร้องได้เรียนแรปอยู่ด้วยพูดภาษาอังกฤษก็เก่งได้ภาษาเกาหลีเพิ่มอีกและก็ยังมี skill ทางด้านกีฬากับทักษะการป้องกันตัวเด็กคนนี้เนี่ยคือแบบมากความสามารถก็ได้รับคำชมไปเลยนะครับจากแฟนๆแล้วก็คนที่ดูรายการนี้หรือว่าคลิปที่ตัดออกมาเป็นคลิปสั้นๆผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆบางคนเนี่ยเห็นท่าเตะชิกิต้าแล้วถึงกับแบบเด็กคนนี้คือใครฉันจะต้องไปติดตามแล้วเพราะว่าเท่เกินและนี่ก็เป็นเรื่องราวของน้องแคนนี่ชิกิต้าหรือว่าเจ๊แคนขาโหดนะครับในรายการ Knowing Bros หรือว่า Knowing Brother ที่ออกอากาศแล้วในตอนนี้กับแขกรับเชิญ BABYMONSTER ทั้งวงแถมยังเป็นเทปสุดพิเศษออกนอกสถานที่กันด้วยไปตามดูกันได้เลยนะครับกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง